もしもし。
ประมาณสามทุ่มอ่ะแปะแปะแปะทีนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่วงประสบการณ์ที่เรามีเบื้องหลังมาทั้งหมดเยอะมากแขกรับเชิญเดี๋ยวเราค่อยบอกแล้วกันว่าหัวข้อของวันนี้เราเป็นอะไร
บอกก็รู้ดิ
แต่ว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือจะเสกนะให้คนนี้เปลี่ยนไปอีกคนนะหนึ่งสองสามอิง
จริง
และคนนี้ก็คือเพื่อนของเรานั่นเองน้องเบียร์เรื่องที่เราหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อือหือ
ออดิชั่น
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้ำมาส่ง
น้ำมาส่ง
นำมาส่ง
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
กินน้ำสะอาดสะอาด
ขอบคุณสถานที่วันนี้ด้วย
น้ำน้ำค่ะน้ำ
แจมขับค่ะ
แจมขับ
จ้า
แวะกันได้นะอยู่ตรง
นี่คือน้ำของเรา หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นั่นแก นั่นแก และหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ได้แก่
ประสบการณ์ เป็น
ดราม่าก็คือเราจะมีทีมงานเบื้องหลังอยู่คนนึงนะเป็นคนอ่านคำถามให้เรานั่นเองแล้วก็เราก็จะตอบกันก็คือเรื่องนี้จะเป็นเราสองคนตอบนะไปเดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มเราขอกินน้ำก่อน
โอเค
ไปกันเลยทุกคน
ปริง
โอเคคำถามแรก เริ่มเต้นตั้งแต่เมื่อไหร่เต้นแบบ cover dance เนาะ
เต้นแต่ปหนึ่งเลยแล้วก็ไปออดิชั่นเข้าเข้าชมรมเต้นในโรงเรียนก็เลยเต้นแต่นั้นมาเลย
เริ่มเต้นตั้งแต่มหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนชวนตอนนั้นก็ยังเต้นไม่เป็นใช่ไหมเราก็เลยไปเริ่มเต้นด้วยเพลง Pick Me Up แปะ
I want you pick me up, pick me, pick me.
แล้วก็โกโก้แปะ คำถามต่อไป
อันต่อไปเลย
คำถามต่อไปทำไมถึงมาเต้น
นั่นแหละก็เพราะแรงบันดาลใจจากเคป๊อปนั่นแหละแบบอุตสาหกรรมเขาอะเขาก็คือเต้นร้องใช่ไหมเต้นร้องแรป ก็เลยลองลองแบบลองทุกอย่างเลยเต้นร้องแรปรู้สึกว่าตัวเองอะเต้นได้ดีที่สุด
ทำอะไรดีใช่ไหมแต่ต้อชอบร้องเพลงตอนแรกอ่ะ
<laughs> เออ
แต่เออพอร้องเพลงแล้วเออมันไปไม่รอดว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเต้นดีกว่าเต้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไปไม่รอดเหมือนกัน
ไปไม่รอดแล้
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปลืมดูคลิปไอศครีมที่เราลงไว้
ว
ถามต่อไป
ประสบการณ์แบบเพลงที่เคยเต้นอะไรเงี้ย
อู้ เจ็บใจอะ
ถ้าใจเรียนก็มีเยอะมากหนึ่ง
อ่ะให้เวลาให้เวลา
หนึ่งก็คือมี Shape of You Go Go บี ที เอส Pick Me Up
Produce หนึ่ง Produce ผู้หญิง
แล้วก็ Whistle
Dance the Night Away
Produce Produce สี่สิบแปด
นักเพกายา
Dance the Night Away แล้วก็
แมน
Waterman
โอ้โห
Waterman
Love Bomb
Love Bomb
เอ่อไซโค
Psycho
อะไรอีก
ไลออน
Bon Bon Chocolate
ไลออน อาดิออส
Lion
อาดิออส
หูเยอะอะ
เยอะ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 คือว่าแล้วก็อย่าลืมไปติดตามไอจีป้อง
เยอะ ยัง
ไปจริง
เป็นไอจีวงของเราเองที่ว่าแตกไปแล้ว
ล้างแล้ว
ใช่ ต่อไป
เคยไปออค่ายอะไรบ้าง
โห ค่ายแรกคือค่ายไทย
ความจริงคือมันตรงกับวันเกิดเราวันที่ไปออดิชั่นใช่ไหมเราสองคนก็ไปกันแล้วคราวนี้เราก็แยกห้องซ้อมกันนะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งไปเหมือนกันเราก็แยกห้องซ้อมกัน
อืม สาม บอกว่าไปรอแต่ห้าโบไปตั้งแต่เที่ยงเพราะไปกินข้าวอันนี้
เที่ยงไม่เหรอเออ เราได้กลับบ้านประมาณสามทุ่มอ่ะ
สี่ทุ่มก็ว่าเหอะ
เออ
เขาออแบบแยกเป็นเขาเรียกอะไรชายหญิงเอ๊ะ
ใช่ เออเออนั่นแหละ
เป็นเซตเป็นเซต
เออนั่นแหละประมาณนั้นเป็นเซตใช่
อืม
โหเราได้ออตอนทุ่มหนึ่งอะ
ใช่ส่วน ส่วนส่วน ไทยล่าสุดก็ไทยเหมือนกัน
นานเลยนะถ้าแบบบอกประสบการณ์ในฉันอะนานเลยนะค่ายแรกค่ายแรกค่ายแรกคือ
ไทยละ
เอส เอ็ม
เฮ้ยพูดได้เหรอะเอาพูดได้
เอ้ยพูดเถอะพูดเถอะพูดเถอะมากคนก็รู้อยู่แล้ว เอส เอ็ม เป็นไงใช่ไหมแต่ว่าเขาบริการเขาดีนะดีปะวะก็ดีแหละ
เอ้า
แบบ ห้องรอดี
อ๋อแต่ดูแลศิลปินไม่ดี
เออมันจะ ใช่
อืมอุ้ย
อ๋อพูดไม่ได้
ปีบคือตอนเข้าไปอะคือแอร์เย็นมากเว้ย
พูดได้
<laughs> กูชอบแอร์มากแอร์เขาเย็นอะแบบไม่อยากออตอนนั้นคือมันมีแบบโปสเตอร์โปสเตอร์แบบ
โอ้
เอส เอ็ม Stand ติดเต็มเลยไม่อยากออแล้วอยากอยากดู เอ็ม วี เขาเปิดโปรเจคเตอร์ดูอะ
อืมไงต่อ
เออ
อืมค่ายต่อมา
ค่ายค่ายต่อไปไม่ไม่ขอเล่าเรื่องรายละเอียดข้างในเท่าไหร่นะ
อืม
แบบต่อไปคือ JYP JYP ไปสองครั้งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะสองครั้ง JYP ก็ซอสด้วยซอสที่สมัครไปมี วาย จี ก็เคย โอ้เป็นออนไลน์นะแล้วก็มี Plus อะที่เป็นซอสกับ Big Hit รวมกัน
อ๋อ ไปคำถามต่อไป
คำถามต่อไปค่ายไหนที่รู้สึกว่ายากสุด
เอาจริงป้าคือทุกค่ายมันยากหมดเลยการเป็นศิลปินอะมันยากหมดยากหมดเลย
มันไม่เหมือนกันแต่ละมาตรฐานค่าย
ไปตอนอเต้นเพลงอะไร
อืม
ตอนออะเต้นเพลงอะไรกันเอาเอาล่าสุดเอาล่าสุด
เขาให้เผยแพร่ป่ะ
ไม่ให้เหมยเราก็แค่พูดว่าเพลงอะไรล่าสุดพอเราเต้นอะไรเพลงมันชื่ออะไรมีเจนเต้ปะ <laughs> ที่ชองฮากับ
เพลงเพลงเพลงตึ๊ดตึ๊ด
เออชองฮากับ
มี
ฮาวาซาเต้นด้วยกัน
มีเจนป่ะเออ
ใช่
โปะโปะตรงนี้ไว้
แล้วก็เพลงแรกที่ออดิชั่นกันไปก็คือ
ไม่ใช่หรอ
เพลงเดียวกันปะ
ไม่
อ้าว
จริงเหรอ
บีบหนักๆป่ะ
ของกู ซี ซี ทีวีอะไรไม่รู้
ของกูเป็นอะไรก็ไม่รู้ girl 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 girl
เออก็
<laughs> เอาไปคำถามต่อไป
อุ้ยเลื่อน
คำถามต่อไป มีคำแนะนำอะไรบ้างแบบถ้าถ้าแบบสมมติจะไปออเงี้ย
คนนี้เลย
ประสบการณ์ <laughs> คืออย่างแรกคือเราต้องมั่นใจในตัวเองการที่จะแบบไปออดิชั่นอย่างเงี้ย ทุกคนคิดดูนะแบบถ้าไม่มั่นใจในตัวเองอะไปเผชิญโลกข้างนอกกับคนเยอะๆอะที่เราต้องแข่งขันกันเป็นพันๆคนอะ ศูนย์เลยนะต้องมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเชื่อเชื่อมั่นในตัวเองฝึกซ้อมเยอะๆอันนี้แบบ จริงจังมากนะต้องฝึกซ้อมเยอะๆถ้าอยากจะเป็น ศิลปินหรือว่าอยากจะเป็นนักร้องนักเต้นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้มีคอมเมนต์มาว่าแล้วพี่ที่ฝึกซ้อมเยอะๆได้เป็นหรือยัง <laughs> น้องเขาก็คอมเมนต์มา
ไอ้จะไปจะทำบ้า
น้อง
<laughs> เออใช่
น
เนี่ยที่ฝึกมายังไม่สิบเปอร์เซ็นต์ของไอดอลเลยนะเอาจริง
ใช่ ใช่อันนี้จริงอ่ะอัน
ใครอยากเห็นคลิปเต้น
ๆมันต้องฝึกเฮ้ย
นี้จริง คลิปเอ้ยคลิปเต้นอันนี้จริงอันนี้จริงจริง หรือว่าเรา
ต้องฝึกหนักมาก
ใช่ หนักมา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 ก
มาก
มาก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 
ใครอยากเห็นคลิปเต้นฟองเบียร์
ให้คลิปเต้นของเบียร์หน่อยไหม
ไม่มีแล้ว
งั้นวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนกับ ช่วง
ประสบกา
ประสบการณ์
รณ์
<laughs> เราลืมช่วงจนทีมงานต้องพูดให้แทนบ๊าย
บ๊ายบ
บ๊าย
บาย
าย
บาย
ปี๊บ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 